อันนี้ก่อน
มันเหลือค่อยใส่อันนั้น
นี่ก่อน
ใจเย็นๆเดี๋ยวหกโยไปเอาเปลี่ยนเป็นช้อนไหมลูกมันใหญ่ไปปะ
ช้อน
ฮะ
ใหญ่เกิน
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาให้
ไหล เหมือนปีโป้มาก ปีโป้
เดี๋ยวก็ไปแช่เย็นแล้วก็เสียบไม้มันจะได้เป็นเหมือนปีโป้ไง
หนูวางอย่างเป็นไม่ต้อง แม่ไปว่า โอ้ยเท้าติดเท้า ติดฝังเลย
เอามาก็จะหนัก
ระวังโดนหม้อนะลูกหม้ออุ่นนะมั้ง
เปลี่ยนดีกว่า ไม่ใช่แม่
จะเต็มไหมเนี่ยวันเนี้ย
ได้แพ้
เอากระบวยมาตักดิ
แค่นี้ก็ได้แล้ว
เสียบไอ้นั่นด้วยนะ
โอ้ย
เราไม่ต้องใส่ล้นติเพราะมันต้องเสียบอีกอะ
โอ้ยข้าวมาแค่มา
ล้นแน่ระวังเถอะ
สีเขียวอะ
เออเสียบเท่ายุนะเออ
ร้อนแล้วอะแต่แล้วหนูไม่ร้อน
ต้องอย่าใส่ล้นดิ
รู้สึกว่าอันนี้ต้อง
หกเละเทะเดี๋ยวเช็ดกันด้วยเด้อ
แล้วใส่นี้ได้ไหม
ไม่ได้ก็ใส่นะให้เต็มก่อนตีลูกมันก็พอแล้วน่ะ ให้เต็มก่อน
เฮ้ยโย เดี๋ยวมันจะแย่งของหนู
อย่าทะเลาะกัน ดีกันแป๊บเดียวนะ
หน้าไม่ได้แย่งหรอก
ทุกคนดูนะนิสัยไม่ดีแล้วอย่างเงี้ยการทำอย่างเงี้ยนิสัยไม่ดีนะอย่าทำตามเด็ดขาด ทะเลาะกัน
ก็โยมันจะแย่งในช้อนหนู
โอเคฝากติดตามช่องวายุวาโยด้วยนะเพราะว่าเขาแสบมาก ชอบทะเลาะกัน